สวัสดีค่ะ พอดีเดินออกมานะคะ เจอต้นอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ ใครทราบมั่งคะ ใครทราบมั่งคะช่วยตอบด้วยค่ะ ไม่รู้ต้นอะไร ต้นเหมือนต้นดอกบัว <laughs> บานเหมือนดอกบัว แต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ทราบต้นอะไรเลยค่ะพอดีเดินมาเจอนะคะ อยากถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ่ายดูน้ำเชิญน้ำค่ะ เรากำลังจะเดินไปดูเป็ดนะคะ จะถ่ายเป็ดให้ดูค่ะ เดินออกกำลังกายนะคะ ถ่ายเป็ดมีสวนเป็ดนะคะ อยู่ที่เมืองคอปโบกนะคะ ช่วงนี้มาเดินดูเป็ดกัน เดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ที่ไอซ์แลนด์ แต่มีลมสักหน่อยนะคะ ร่มรื่น ชื่นชม ดูตรงข้างบน มีถนน นี่นะคะ สัญลักษณ์รูปที่เขาทำให้บรรยากาศดีดี ดูเป็ดหงอยเหงา ถึงแล้วค่ะ เสียงเป็ดร้องกาบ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 น่ะวันนี้มาดูเป็ดไม่ได้เอาอาหารมาให้เลยถ่ายเป็ดให้ดูนะคะ บรรยากาศไอซ์แลนด์วันนี้อากาศดีค่ะ เดินมาชมอยู่สระเป็ด อันนี้เป็นเมืองคอปโบกเล็กๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศเป็ดค่ะ เป็ดบิน ศาลา คนที่เขามาเอาเป็ดมาเลี้ยงนะคะ ที่สระนี้ค่ะ ทางนู้นก็มีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ไม่มีไอ้ขนมปังให้เป็ดเลยวันนี้ ถ่ายเป็ดให้ดูนะคะ สถานที่ที่หนึ่งของคอปโบกนะคะ อยู่เมืองคอปโบก เรกวิกค่ะ เรามานั่งดูเป็ดให้อาหารเป็ดได้นะคะ นี่ค่ะ เป็ดร้องแล้วค่ะ สงสัยจะหิวแล้วนะเนี่ย